แหงนหน้าขึ้นนะดิดที่ดิดขาดิ อ่ะดิดขาลูกดิดขาอยู่กับน้องดิดขาดิดขาอ้าวน้องเอ้ย เอ้ยรักน้องลูกรักน้องอยู่กับตาช่วยช่วยตาเลี้ยงน้องนะ อ่าช่วยกันดีดเออดีดแล้วไอ้ตัวน้องก็ดีดแล้วน้องทัดดีดด้วย พี่ทัดดีดด้วยดีดขาด้วย ดีดขาว่ายน้ำว่ายน้ำกันว่ายน้ำกันสองคน ว่ายน้ำกันสองคนลูก เอ้ยวันนี้วันที่สองพฤษภาโอ้ยรักน้องกอดน้องก็ได้นะลูกนะกอดน้องสิกอดน้องให้ตาดูสิ ไหนกอดน้องทานดิลูก รักน้องนะอยู่กันสองคนเนาะระวังโอ้เดี๋ยวจะทำท่าตกมา น้องทานก็ชอบตกมาตรงนี้ด้วยนะ <laughs> ไหนดีดที่ดีขาดีขาตุ้งติ้งตุ้งติ้งดีขาทั้งคู่เลย ดีขาทั้งคู่เลยเออดีขาทั้งคู่เลย เออช่วยเออเอากันไว้ลูกกันน้องโอ้กลัวน้องตกเนาะ โอ้ช่วยตาลูกเออกลัวน้องตก กลัวน้องตกลูก ดีมากเก่งมากเอออยู่กับน้องด้วย ช่วยตาเลี้ยงน้องนะลูกนะ รักน้องรักน้องนะลูก มีกันสองคนเนาะรักกันเนาะลูกเนาะหอมน้องกอดน้องหน่อยลูกกอดน้องหน่อย กอดไว้กอดไว้นะลูกนะเออลูกล่า ไหนหอมน้องหน่อยดิหอมน้องหน่อยหอมน้องทันหน่อยลูก โอ้ยรักนะลูกนะรักกันนะ เออเก่งมากดีมากเลยลูก เออช่วยคุณตาเลี้ยงน้องนั่นน้องนะน้องก็ดีดใหญ่เลย เอออ้วนน้อยเนาะ อ้วนน้อยกับน้องทัศน์เนาะ เออวันที่สอง สองพฤษภา อยู่กับคุณตาเลี้ยงน้องคุณยายทำกับข้าว แม่หลิวไปทำงานพ่อเอ็มก็ไปทำงาน กลัวน้องจะตกลูกเออกันเอาไว้กลัวน้องตกเนาะ ครับ เออกลัวทัดกลัวน้องทันตก ใช่ไหมเรียกน้องทันที่กลัวน้องทันตกเนาะ กลัวน้องทันตก กลัวน้องทันตกใช่ไหมลูก เออกันไว้กันไว้โอ้โอ้เห็นไหมน่ะ <laughs> เฮ้ยหัวเราะอีก เอ้ยน้องทันมันหัวเราะ เอ้ทำตกอ่ะพี่ทัศน์เข้าทำตกเออเดี๋ยวเขาเอาขึ้นไปไว้กั้นให้ให้ใหม่ โอ้พี่ทัศน์ตกมาเองเลย <laughs> พี่ทัศน์ตกมาเองเลยพี่ทัศน์ตกลงมาเองเลย พี่ทัศน์ตกมาเองอ่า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  โอเคพี่ทัศน์เอาขึ้นไปใหม่พี่ทัศน์เอาขึ้นไปใหม่อยู่กับน้อง พี่ทัศน์เอาขึ้นไปใหม่อยู่กับน้องเออ เออ เอออยู่กับน้องอยู่กับน้องโอ้ กลัวน้องตกเอาเอากั้นน้องไว้ลูกเอากั้นน้องไว้ เอากั้นไว้เลย
โอ้
เอ้เนี่ยมาเล่นอยู่กับน้องตลอดอ้าพี่ทัศน์ตกไปอีกแล้ว
เดี๋ยวยายตักให้เขาก่อน
หมาน้อยหัวเราะไหนหมาน้อยหัวเราะไอ้ หัวเราะ หัวเราะ เล่นกันเล่นกันสองคนเล่นกันสองคนหอมน้องด้วย เล่นกันสองคนหอมน้องด้วยกอดน้องด้วยโอ้ยเอามือน้องมาใส่กอดน้องลูกกอดน้องโอ้ยลูกลา เอ้ยหอมน้องลูกหอมน้องโอ้โอ้โอ้พี่ทัศน์ตกมาแล้วอืมเลยพี่ทัศน์ อืมเลยเอาละ